สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม <laughs> นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาต่อนกครับภูสิงห์นะครับ
เดี๋ยวภูเขามาเฮ้า
ทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับ
มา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 
จานนุ
บ่คันเด้อนกคนยังบ่คันอ่ะ
ตาดอดครับนี่ตาดอดครับ
ตาย
เจียนตะครับเจียนตะ
อือ
แล้วก็
มามามารถมาห่วย
ครู แหนมนะครับครูแหนม
มาตัวมาก็สิตามมาโลด
โอ้ยรถตั้งหนินเป็นแนวนี่
ไอ้นี่อ่ะอาจารย์ต้องพูดเขาลังดี
นะครับป๋ายักษ์ครับรถป๋ายักษ์ครับวันนี้ กินข้าวน้ำกันครับนี่ครับ
โอ้เดี๋ยวสิเดือนนี่ให้เอา
ต้นดอกพูนปามพูน
มาครับ กินข้าวครับผมนี่ครับโอ้ย
บ่ได้ยินเสียงดอก แต่
สร้างที่ด้านนั่นนี่
ว่านกกระเบ้าเข้าไปแล้วล่ะสิเหยียบบ่เหยียบ
เดี๋ยวเนี่ยมันทีเดียวเนี่ย
บ่ได้ว่าเอาโลด
นี่ครับ
เหยียบโลดบ่ได้ว่า
มาครับผมมาเด้อพี่น้องเลย
มาครับผม กินข้าวครับกินข้าวจานนุ
โอ้ยผลห้างอยู่ผลอีหลีกลับมาแล้วอัน
มาครับผม
ตัวมันสิจัก
ไปเหี่ยนยังมาวะจ้ะ
ขออนุญาตรับประทานอาหารครับผม ครับ จานนุนะครับหนึ่งแต้มนะครับมาดูครับ
เขาหวานก็เหยียบเหมือนกัน
หมายเลขครับหมายเลข
ของกูถือสองบ่จักของกู
เฮ้ยเบิ่งเนี่ย
กูยัน
เนี่ยบอกนี่ที่
บอกเสียงไงอยู่
เออ
เสียงกลางไปใหญ่นะครับ
มันบุรีมันบุรี เอ้ายังกลางไปไง
กลางไปใหญ่ดิวห้อยนะครับ
เดี๋ยวมันกันเสียง
หลายก็สุดยอดครับ ซับ คารมเล็กน้อยนะครับตัวนี้
อารมณ์บางเนาะ
เรียบร้อยนะครับโอ้ยไม่นานครับกินข้าวเสร็จยังไม่เสร็จนะครับกินข้าวยังไม่เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
อาหารอยู่ในที่ในถุงดำอยู่ใน
วันนี้อยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ
กูย่านก็ต้อง อันนั้นก็เดี๋ยวเขา
คนหมานก็มีครับ
โคตรเปลี่ยนเนาะ
นู่นนะครับนกผม ไม่มีนกป่าใกล้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยครับนั่นนก เสียนตะนะครับจากตรงนั้นครับ ตอนนี้ไปเอานกดินอยู่ครับนู่นครับ ขันโยนอยู่ครับนกเสียนตะครับ จานุเรียบร้อยนะครับผมเจ้าสายัน
ปวดเนี่ย
สายันสัญญา ไป
เอาหัวหันมา
ขออนุญาตตัดไปเลยครับ
อุ้ยตาดิ
ตอนต่อไปครับ มาแล้วครับ จานกล้องครับจานกล้อง
ตัวไหนกระเดียบ โอ้ย
เหยียบอยู่น้ำนี่ปวดใจกันหน่อย
ดูนะครับสองแต้มนะครับ
ใส่ไปอีกตัวนี้มันโจกอยู่
อาจารย์กล้องครับ
ได้
ว่าคือโบราณว่ามันยืนง่อยอยู่นี่โจก
ได้
ตัวนึงมันเหยียบ
โอ้จานกล้องนะครับ
สมไร
นี่ครับจานกล้องครับ
จานกล้องโคตรแห้งครับผม โอ้ยบักหาลายงามแฮง
มีรุ่นนี้บักหามันโจก
นะครับ
ว่ามันคือบ่ลั่นมันมายืนอยู่นี่ขึ้นอยู่นี่มันบ่ลั่น
เรียบร้อยนะครับสองครับ
ประมาณแฮงแต่ว่า
ถือบ้างไหนไทย
ถือเนี่ยถือเนี่ยเออ
นี่ครับอาจารย์ก้องครับ นี่สุดยอดนะครับ
โอ
มัน้
ยมานผดมานเลี้ยวเว้ย
ปลาอยากยังไงเนาะปลาอยากหวาน
เว้าก็สิว่าคุยยังว่าจังน้อยเดี๋ยวกำไม่เบิ่งยังว่า มันไปทางไกล
มันก็
เรียบร้อยนะครับ
ไม่เป็นไร
ไปสิแข่งนี่หามันให้จับโลด
โอ
ตัว้นี้ลายสวยมากนะครับ
ตัวนี้สวยเห็นลายมัน นี่ยังบ่เข้าทั้งสอง
หลายงามเด้อ
อุ้ยบักอัน
ปากแดงบ่
บ่
โอ้
โอ้สอยรอบ
เอาให้เด้อตัวนี้เด้อ
บ่ได้บ่ได้
<laughs>
ก็น่าใช่
เอาให้เด้อตัวนี้เด้อไอ้กวางเด้อ เอามาเบิ่งดีๆเบิ่งหน่อย
ให้บ่ได้ให้บ่ได้ สอยรอบคอ
บ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึง
อาจสิถึงนังเทื่ออันทายขนก็ยังบ่ทันขึ้นเต็มเด้
โอ้ถือโลนแห้งเต็มคู่อยู่พุ่นบ่จัก
แต่มันเปลี่ยนขึ้นไปแล้วค่อยว่า
บ่ถึง
โอ้ยบ่ถึงบ่หลายเว้ย
โอ้ยบ่แน่เด้
สูสี
ถึงเดี๋ยวนี้จอดเลยติมันโลนออกซื่อได้มันถึก มีสิทธิ์เดี๋ยว
ที่โดนตัวได้จะพ้นจนมันเบิด
เอาละครับนี่ครับของแท้นะครับ
บ่ถึงกับมัดใจเลย
รูปใส่รูปใส่เว้ย
โอ้ยวนอยู่พะเนี่ยทั้ง
น่าจะถึงอยู่นะครับนี่ถ่ายคนนะครับ
นกแห้งมาขุนไปยังว่า การย้อน2-3 บาทมีจีดี
โอ้หมานคักเขาเว้ย
ไล่มันลงมาฮอดพี่เด้
โหดแห้งเว้ย
น่าจะถึงอยู่นะครับ ใส่รอบคอนะครับ
มันหลุดนำ ถูกด่างพะเนียน
โอ้ซื้อกลับมาบ่นกตัวนี้
โอ้สุดยอดนะครับ
คือครับ
โอ้ย
มานมากครับตรงนี้
ผู้เล่นเว้ยนกแนว
ไอ้ยุนไปยุ่งเขามันบ่ได้เขาขายคืนมายังมาเขานายสิซื้อแพง
โอ้ อ่านมาถึงมือแห้งนกตัวนี้
ยอดนะครับจานกล้องนะครับ
5 บาทเดียวสองเว้ยโพดเดียวเว้ย
แนวเสียบไม่ได้เนี่ย
เที่ยวเหี่ยเที่ยวเฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวนะเที่ยว
บ่เว้าเสียงนกคันมันอันนั้นมันตอบกันก็เห็นตัวนกสองตัว
โอ้สนับปีก
ตัวนี้เสยเลยบางนี้ละ ตัวนี้เสยเลยอยู่
บอกเสียง
อาจจะเสียงหน่อยวะเสียงกลางตอนนั้นว่าวะ
ต้มเห็ดอยู่นี่บ่
ตอนตีจะได้ไปนะ
แม่น
เบิ่งปีมันเบิ่งอัน
เออ บ่ล่ะคือแดงแห้งแต่เบิ่งกูชมทีหลาคนทนละโหเดียว
ดูนะครับ โอ้โห
จัดแห้งนี่บักห่านี่
ครับ ไปใส่ไป
นี่บักนี้บักนี้จัดแห้ง
เรียบร้อยครับสองแต้มครับโอ้
ขนาดแดงๆนี่พวกนี้อยู่ไปเบิ่ง
ย
เฮาบอกอันเฮ็ดคัก
สายหมาน
บ่ลำ
บ่ลำนั่นนี่บ่ลำ
เออตัวนั้นบอกอันนั่นจังว่าบ่อยากเสียหัวมันเดียวนี่
จอดได้ครับ
ลกออกขาวๆนั่นเฮ็ด
แต่ว่าเสี้ยน
เดี๋ยวรอปลายักษ์นะครับปลายักษ์ยังไม่มาครับ
หางเลยครับมันลำ
ขออนุญาตตัดไปนะครับผม
เจ้าบอกเขาบ่เสีย
พรที่สองนะครับอาจารย์นุจัดอีกแล้วนะครับผม ขนาดฝนตกนะครับนี่
เสียงเล็กเสียงเล็ก เสียงเล็กครับผม หมายสองครับผมวันนี้ฝนตกดิน
สองแต้มครับ โอ้ดุดเนี่ย
ยังเด็ก
ว่าแต่มีบ่
บ่คน
มกศอกมกสับ
บ่
บ่มีหยัง
ไม่ยังเลยไม่ยังเกิดขึ้น
ครับอาจารย์นุมานะครับ ใจอาจารย์แหนมครับ ฝนตก
มาดีนะมาดี วันนี้เราใส่มากก่อน
โอ้ย
อยู่อะไรเขาสามเนาะเอาหัน
ขนาดนกติดนกยังหุ้มเขาสองตัวสามตัว
คู่เนาะ
โคตรเนี่ย
คู่เสา
จอดนะครับ ฝนตกนะครับนี่ฝนตกดินๆนะครับ
ไอ้ขีดนี่ยังมา
บ่ขึ้นมาถึงจ้าเถื่อบ้วนตายเลยลุง
เนี่ยครับฝนตก
ตรงนี้มันดึงมาจากขุนเนาะคู่
โอ้ตกแห้งๆนะปะ
ดึงมาที่ต้นก็ใหม่ไงดึงมาเลย
เดี๋ยวตัดไปได้นะครับผม
ไอ้เมียไปใส่
ครับ ย้ายครับย้าย
บ่มีพอเนี่ยเอาบ่ปีเกีย
ป้าหรอ อาจารย์โนเจียนตะ อาจารย์แหนม ไปครับ
บ่เท่าเลยเนาะ
อาจารย์กล้องอยู่นู่นนะครับ
บ่เท่า
เดินครับเดิน
เดี๋ยวมาทำมันเข้าตามที่เจ็ด
ไปครับ ย้ายไม้ครับย้ายไม้ ฝนตกแล้วก็หยุดแล้วครับ ตอนนี้แดดกำลังออกครับ
เขาเรียกอย่างนี้
ครับ
ก่อนมาอยู่
ครับย่าง
อ่ะ
หัวแตกอยู่หันไม่ใช่กับคันดีกู
เอาละวันนี้
เอาแล้ว
นี่นะครับ
มันก็บ่มีกระเสีย
เนี่ย แดดเดียว เนี่ยว่าพ่อแดดหรอก หามาครับ นี่ครับอาหารเที่ยงครับผม
นกเสือนี่ก็ยังเก็บชวนหมูตัวโลก
ไปนะครับไปกับป๋านะครับ ไปครับไป ป๋าพาสัว วันนี้จะ วัดกันนะครับ วัดกันกับป๋านะครับว่า ใครจะมันกว่ากันนะครับ เนี่ย ไปเลยครับ ขออนุญาตตัดไปนะครับสาชีใส่นกก่อนนะครับ ไม้นี้นะครับที่ ไผ่บึงนะครับไม้นี้ โอ้นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นครับนู่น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  โอ้นกเยอะมากครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวอาจารย์นุอาจารย์นุ อาจารย์นุอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ ขออนุญาตตัดไปนะครับผม ครับผมค่ำแล้วครับผมจะกลับบ้านแล้ว ปลายักษ์เตียว <laughs> ผมก็เตียว <laughs> นกป่าไม่คึกนะครับ โอ้มาโอ้โห ครับ กลับบ้านก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปสรุป แต้มที่รถเลยครับ ไปรถเลยครับผม นะครับจดนกครับ <laughs> นกต่อไม่หมานมาจดนกเล่นครับ
มันมีนกภาษาเลย
เอาเบิ้ง เอาเบิ้งตัวไหนสิเขา อ้าวตัวนั้นอันนั้น สมัครหัวอาหารนะบาน เม็ดเจดีทั้งสองตัวตัวไรก็ได้ อ้าวจันเฮ็ดแล้ว ครับผม ตัดไปเลยครับจานตะมานะครับ จานตะหนึ่งแต้มนะครับ
เกือบเปี้ยน้องคนเนี้ย
จานโน สองแต้ม
ร่วมสกอร์แล้วบ่
ก็รวมจานกล้องนะครับสองแต้ม แล้วก็รวม5 แต้มนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม
เออภาพขามไป